ปตท.สผ.เดินหน้าโครงการ PTTEP Teenergy ปีที่ 10 ชวนเยาวชนร่วมประกวดไอเดียการอนุรักษ์ท้องทะเลชิงเงินรางวัลกว่า 1 ล้านบาท ในวันนี้ปตท.สผ.ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อม อย่างยั่งยืนกับโครงการที่อยู่เคียงข้างเยาวชนไทย มาตลอด 10 ปี PTTEP Teenergy ปีที่ 10 กลับมาอีกครั้ง พร้อมโอกาสครั้งสำคัญ ชวนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ ร่วมส่งไอเดียเพื่อการอนุรักษ์ท้องทะเลไทย ในการประกวดนวัตกรรมเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลครั้งที่ 4 ภายใต้แนวคิด ทะเลเพื่อชีวิต Ocean for Life ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า 1,050,000 บาท พร้อมโอกาสต่อยอดไอเดียไปสู่การใช้งานจริง ในการดูแลทะเลไทยอย่างยั่งยืน ไม่เพียงแค่การประกวดผู้เข้าร่วมจะได้ร่วมฟังเสวนาพิเศษในหัวข้อ The Next Wave คลื่นลูกใหม่เพื่อทะเลไทย จากผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเลอย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์และนักแสดงผู้หลงใหลธรรมชาติอย่างอายกมลเนตรที่มาร่วมแชร์แรงบันดาลใจและมุมมอง ในการอนุรักษ์ท้องทะเลไทยอย่างยั่งยืน ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ PTTEP Teenergy ได้จุดประกายความคิดให้กับเยาวชนกว่า 1,000 คน ให้ได้ลงมือทำจริงผ่านกิจกรรมค่าย และเวทีประกวดนวัตกรรมที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ หากคุณคือคนหนึ่งที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง และมีไอเดียดีๆ ที่อยากส่งต่อสู่ทะเลไทย สมัครและส่งผลงานได้ที่ www.eventsonlinecenter.com/pttep_teenergy ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 25 ธันวาคม 2568 หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook PTTEP CSR ค่ะ
ของโครงการนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะสำหรับ PTTEP Teenergy ปีนี้ของเราจัดขึ้นมาเป็นปีที่ 10 แล้วนะคะเราอยากจะให้น้องๆเยาวชนเนี่ยมีพื้นที่ในการแสดงออกในการที่จะหานวัตกรรมหรือว่าแนวคิดที่จะช่วยกันดูแลปกป้องพิทักษ์ท้องทะเลไทยนะคะให้งดงามแล้วก็ยั่งยืนต่อไปอะค่ะโดยเรามีการจัดประกวด ในปีนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้น้องๆร่วมส่งใบสมัครนะคะโดยเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 25 ธันวาคมอะค่ะโครงการนี้เนี่ยก็จะไปตอบโจทย์ กลยุทธ์ทะเลเพื่อชีวิตของปตท.สผ.ด้วยนะคะ
อยาก ภาพรวมของโครงการที่ผ่านมาค่ะเป็นยังไงบ้าง
ภาพรวมของโครงการที่ผ่านมาก็ต้องตอบว่า ในการประกวด นวัตกรรมนะคะในเรื่องของการดูแลอนุรักษ์ทะเลของเราเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโครงการสะสมที่น้องๆส่งมาทั้งสิ้นเนี่ย260โครงการนะคะซึ่ง บางโครงการเนี่ยก็ได้ถูกผลักดันแล้วก็นำไปเกิดการใช้ประโยชน์จริงอะค่ะปีนี้เนี่ยเราก็หวังว่าจะน้องๆเนี่ยก็จะมาเข้าร่วมนะคะแล้วก็ส่งนวัตกรรมเข้ามาประกวดกับเราเยอะๆนะคะเพื่อที่เราก็จะได้เฟ้นหานวัตกรรมที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็หาทางขับเคลื่อนแล้วก็สนับสนุนผลักดันให้เกิดเป็นชิ้นงานที่ใช้ได้จริงต่อไปอะค่ะ
อยากให้พูดถึงสถานการณ์ของท้องทะเลไทยปัจจุบันน่ะค่ะที่ทางปตทแบบว่าให้ความสำคัญแล้วก็อยากให้น้องๆแบบว่าส่งประกวดอะไรได้
ค่ะ ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึงวิกฤตท้องทะเลของประเทศไทยนะคะหลักๆเนี่ยที่เราเจอกันเนี่ยพบเจอกันได้ยินกันบ่อยๆก็เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตของขยะทะเลนะคะอันนั้นก็เรื่องที่1อันที่2เนี่ยก็คือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะปะการังฟอกขาวหรือว่าการถดถอยของสัตว์ทะเลหายากนะคะอีกอันนึงเนี่ยที่เราจะเจอก็คือว่า ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพที่มันลดถอยลงไปซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบกับการเป็นอยู่ของชุมชนรอบชายฝั่งทะเลด้วยนะอาจจะจับปลาได้น้อยลงหรือว่าการเอาไป จับทำการประมงเนี่ยฤดูกาลต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะคราวนี้ปตท.สผ.เนี่ยเรา เน้นในเรื่องของการดูแลอนุรักษ์พิทักษ์ทะเลนะคะเรามองว่าภารกิจหลักที่เราจะช่วยได้เนี่ยก็คือในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้ให้ช่วยเพิ่มพูน ให้ ชุมชนที่พึ่งพาอาศัย ท้องทะเลโดยเฉพาะรอบชายฝั่งอ่าวไทยเนี่ยค่ะมีรายได้แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะผ่านโครงการต่างๆของปตท.สผ.ค่ะนั้นก็อยากจะให้น้องๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าโครงการที่ปตท.สผ.เราทำอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างอาจจะไม่ใช่แค่โครงการของปตท.สผ.อย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นโครงการเครือข่ายพันธมิตรที่ปตท.สผ.เนี่ยมีความร่วมมืออยู่นะคะแล้วก็คิดโครงการหรือนวัตกรรมต่างๆขึ้นมานะคะชิ้นงานของน้องเนี่ยเราก็จะได้สามารถจะไปเชื่อมโยงแล้วก็ผลักดันให้เกิดชิ้นงานแล้วก็ไปตอบโจทย์ ในส่วนที่เป็นปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
แล้วรางวัลสำหรับการประกวดนะคะมีอะไรบ้างคะ
อ๋อรางวัลในการประกวดก็จะเป็น ถ้าเกิดน้องๆที่ส่งผลงานเข้ามาประกวดนะคะก็จะมีธีมที่เราบอกว่าเป็นprotect preserve แล้วก็ provide นะคะ แต่ละส่วนเนี่ยเวลาที่น้องสมัครเข้ามาเนี่ยก็ให้ตัดสินใจให้แน่ๆนะคะว่าเราจะลงหมวดไหนนะคะ protect preserve หรือ provide นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคัดเลือก ในแต่ละหมวดเนี่ย5ทีมนะคะก็จะไปเข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะรางวัลโดยรวมเนี่ยก็ 1,050,000 บาทนะคะซึ่งอาจารย์ฮอนบอกว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยนะไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าไปถามอาจารย์ฮอนดูนะคะเป็นโครงการอนุรักษ์ ทะเลนะคะที่มีเงินรางวัลเนี่ยค่อนเยอะมากนะคะ 1,050,000 บาท เพราะว่าเราอยากจะจูงใจให้น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราเยอะๆนะคะแล้วก็ใน 1,050,000 บาทเนี่ยก็จะมีส่วนที่เราอยากจะผลักดันให้น้องๆผลิตชิ้นงานที่เอามาใช้ได้จริงด้วยค่ะ
แล้วเราปีนี้ค่ะเราคาดหวังยังไงบ้างคะ
คาดหวังว่าจะให้น้องๆส่งกันเข้ามาเยอะๆ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยเราเชื่อว่าพลังของทุกคนที่เป็นพลังเล็กๆอ่ะรวมกันก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ เป็นพลังของพลังเนาะ ก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนของท้องทะเลไทยได้ แล้วเราก็เชื่อว่า ด้วย รูปแบบของการประกวดของเราเนี่ยที่เราไม่ได้เน้นแค่ว่าประกวดแล้วจบเนาะ เรายังมีเวิร์กช็อป เสริมเพิ่มพูนความรู้ของน้องในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการทำโครงงานนะคะในเรื่องของการทำ presentation เทคนิคการสื่อสาร แล้วก็จะมีที่ปรึกษาของเราเนี่ยให้คำแนะนำด้วยนะคะแล้วก็ยังได้มีโอกาสได้ไป เยี่ยมชมศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของปตท.สผ.ที่จังหวัดระยองด้วย2 วัน 1 คืนนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเราดูแลเรื่องการเดินทางให้หมดเลยนะคะ
แล้วเกณฑ์ในการพิจารณาค่ะว่าเรามีเกณฑ์ยังไงบ้าง
เกณฑ์ในการพิจารณาเหรอคะมี4เกณฑ์นะคะเกณฑ์ที่1เนี่ยเราดูว่าโครงการที่น้องๆส่งมาต้องมีความสอดคล้องกับปตท.สผ.หรือเครือข่ายพันธมิตรของเราเพื่อที่เราจะได้ผลักดันให้เกิดชิ้นงานเอาไปใช้ได้จริงนะคะอันที่2เนี่ย เราเกณฑ์ของเราดูในเรื่องของความเป็นไปได้ในการนำไปใช้งานด้วยนะคะอันที่3เนี่ยเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วอันที่4เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ผลกระทบเชิงบวกที่สามารถจะวัดได้จริงนะคะไม่ว่าจะเป็น ชุมชนสิ่งแวดล้อมมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งแวดล้อม เป็นการแก้ไขผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆคืออยากให้ผลกระทบเชิงบวกนั้นเนี่ยสามารถวัดได้ด้วยค่ะ
ก็โอกาสในการต่อยอดผลงานให้น้องๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะโอกาสในการต่อยอดในอนาคตใช่ไหมคะ คือ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะคือเรามีการปรับเกณฑ์เนาะ ปีนี้เราให้เกณฑ์ในส่วนที่ ในเรื่องของความสอดคล้องกับงานที่ปตท.สผ.ทำแล้วก็เครือข่ายทำก่อนหน้านี้เกณฑ์อาจจะมีเวทที่แตกต่างกันปีนี้เราจะให้เวทในเรื่องของความสอดคล้องกับองค์กรมากคราวนี้ก็ เราก็กำลังมองอยู่ว่า ถ้าเกิด น้องๆมีผลงานซึ่งมันสอดคล้องกับองค์กรหรือสอดคล้องกับ สิ่งที่เครือข่ายพันธมิตรของเราทำเนี่ยเราก็พร้อมที่จะผลักดันให้เกิดชิ้นงานนั้นจริงนะเพราะเราก็เชื่อว่าไอเดียดีๆของน้องๆอ่ะทุกๆไอเดียเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่กระดาษเนาะมันควรจะออกมาเป็นชิ้นงานที่ทำได้จริงใช้ได้จริงแล้วก็วัดผลได้อะ ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงถ้าเกิดน้องๆสนใจจะเข้าร่วมโครงการนะคะ ต้องทำนะคะ
ถ้าน้องๆสนใจที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็จะบอกว่าเรามีเวลาช่วงรับสมัครอะค่ะก็คือตั้งแต่วันที่1ตุลาถึงวันที่25ธันวานะคะตั้งแต่วันนี้เลยเรามีเวลาอีก3เดือนนะคะให้น้องๆรวมตัวกันนะคะ อาจจะเป็นเมื่อกี้ก็มีคำถามในห้องนะอาจจะเป็นน้องสายวิทย์หรือน้องที่ไม่ใช่สายวิทย์ก็ได้นะคะทุกคนก็มีโอกาสที่จะมีแนวคิดดีๆแล้วก็สร้างนวัตกรรมเพื่อช่วยทะเลไทยของเราได้ทั้งหมดนะคะก็ ให้น้องๆลองไปศึกษาหาข้อมูลนะคะว่าเอ๊ะเราจะมี passion แบบไหนเราจะนำเสนอนวัตกรรมแบบไหนนะคะแล้วก็ส่ง ชิ้นงานของน้องเนี่ยเข้ามาประกวดนะคะโดยช่องทางของเราเนี่ยก็คือผ่านทาง Facebook นะคะ PTTEP CSR นะคะในนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้น้องลองไป ค้นหาแต่ถ้าเกิด ยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจว่ามีช่องทางที่จะมาถามเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook ของเรานะคะก็ เราก็เป็นกำลังใจนะคะลุ้นแล้วก็รอน้องๆทุกคนนะคะอยากจะให้มาร่วม โครงการดีๆกับปตท.สผ.ด้วยอะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันที่ไอได้มาอยู่ใน section การพูดคุยนะคะ การเชิญชวนให้ทุกคนมาประกวดจาก ให้ทุกคนเนี่ยมาประกวดโครงการภายใต้ของ PTTEP Teenergy ค่ะ ก็คือแบบเป็นการประกวดหานวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะแบบมาช่วย save ทะเลไทยของเราค่ะ
เรามีประสบการณ์อะไรอยากเล่า
โหอย่างไอก็คือ ถ้า ไอจะได้ส่งเข้าประกวดนี่คืออาจารย์ธรปัดตกแน่เลยอ่ะเก็บขยะทะเลแต่ว่าการเก็บขยะทะเลไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นค่ะทุกคนก็คือแบบเราเลยต้องการแบบไอเดียแนวคิดใหม่ๆของน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยแหละว่าเราจะส่งไอเดียอะไรกันดี ที่จะเข้ามาทำให้เฮ้ยมีนวัตกรรมในการ save ทะเลไทยแบบนี้ค่ะ
เรามีอยากแนะนำน้องๆสักหน่อยไหมคะ
เท่าที่ฟังดูนี่คืออาจารย์พูดไปหมดแล้วเป็นกำลังใจดีกว่าเป็นกำลังใจที่อยากให้เสนอไอเดียใหม่ๆเพราะว่าอาจารย์อะตัดสินมาแล้ว10 ปีแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้แนวคิดหรือว่าไอเดียอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็ มันมากเลยนี่คือถ้ายังเรียนอยู่นี่ก็อยากส่งเข้าประกวดเหมือนกันนะคะเนี่ย
จากเมื่อกี้นี้ได้
ค่ะ
พูดคุยกับอาจารย์เรามีอะไรอยากจะแนะน้องๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับไอรู้สึกว่าการลงมือแล้วก็ลงไปที่พื้นที่จริงๆอาจจะทำให้เราได้เห็นว่าปัญหาที่ต้องการการแก้ไขมันคืออะไรมากกว่าแค่เราหาไอเดียแค่ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าแบบพูดคุยกันแค่ในมหาวิทยาลัยหรือว่าแค่ในคณะอะไรอย่างเงี้ยที่อาจารย์บอกนะคะก็แบบเป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับคนที่อยากจะหาแนว ไอเดียของโปรเจกต์นี้คือลงมือทำแล้วก็ลงพื้นที่ไปเจอของจริงค่ะ ชอบไอเดียที่อาจารย์ธรบอกว่าแรงจูงใจที่ดีที่สุดก็คือจำนวนเงินที่เป็นแบบเงินรางวัลนะคะอะไรเงี้ยก็คือคิดว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีค่ะเป็น passion ที่ดีแล้วก็ในขณะเดียวกันคือเราจะได้รู้ด้วยว่าโอเคเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่อ save ทะเลแบบไหน แบบนี้ค่ะ